โอ้โอ้
เบิ่งพี่น้องจ้าโอ้โห
โอ้ยไข่
ไข
ปาด
่
มันลูกกันเลยกันทั้งนอกพี่น้อง
จุ่มแบบนี้ค่ะพี่น้อง
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เฮาได้ปูขนมปังค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆคือเก่าจ้ะคืออยากจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นเขาเจ้ากินแล้วก็คืออยากตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเบิ่ง มาพี่น้อง อุ้ยขออนุญาตทุบนะคะ ได้สากมานำด้วยจ้ะนี่
โอ้โอ้
โอ๊ย
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เพิ่นนี่
มันตัวใหญ่ อุ้ย
โอ้ย มันหยัง คือแตกบลงบงเวงอยู่บัดนี้
มันแข็งอ่ะ อุ้ย มาจ้าพี่น้องจ้า
โอ้
อุ้ย มันปู
โอ้โอ้ยคือไป
มันปูมันปู
คือไปไว้ทั้งหมด
<laughs> มันปูมันคือที่เบียร์ชอบเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มก่อนเนาะ ได้มาจากร้านโคตรแซ่บสาขายยโสธรนะคะทุกคน โอ้
พอดีเลย
พอดีถ้วยหนึ่งอันนี้เขาแถมให้นะคะ
แกะเลย
มา อุ้ย
อยากกิน
เบิ่งพี่น้องจ้าโอ้โห
โอ้ยไข่
ไข
ปาด
่ เดี๋ยวแสบเอาปะปะ
โอ้โห
เดี๋ยวขอซิมกันเลยปะคะ
คือทีมชวนแบบนี้
<laughs> อุ้ยมันปู
นี่แหละที่ต้องการ ตักลาดอ้วนตักลาดตักลาด เห็นคนว่าแตกน้ำลาย
บหลาดละจุ่มเลย เนาะ
เอาเลย มันลูกกันเลยกันทั้งนอกพี่น้อง
จุ่มแบบนี้ค่ะพี่น้อง
โอ้ โอ้ยฟินดิ
ครับ กินเตอร์ละเหรียญ
กัดลวด โอ้ กรอบมาก สุดยอด
เขาหัก
เห็น เดี๋ยวพูดเคยตก เคยตกกัน ไข่เต็มเลยใช่ไหมก่อน
ใช่
โอ้พี่น้องมึง
มันปูก็อร่อย
อุ้ยแบบรสชาติแบบเนาะอร่อยเนาะรสชาติเนาะ
มันปูแบบนัวๆ กลับแล้วพี่น้อง
เบิ้ง พี่น้องมึงโอ้มึง ครับพี่น้อง อ๋อ
ไข่โอ้โหนี่ดูดูดู
วางนี่เนาะ
วางเลย
นี่
นี่ก็เซเลอรี่หรือ
เพิ่นพี่น้อง
ใช่เหรอ
เอาละคักรถดิมาพี่น้องมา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 
ทุกคนดูไข่ ไข่ ใส่ลงไปเลย ขอซดเลยนะคะคำนี้
ขึ้นพี่น้อง น้ำจิ้มดีเนาะ อืม ครับ
อร่อย ขอกินมันปู แบบ
คักๆเนาะ
ตัวใหญ่
ว่ามันไข่มัน
ได้มาจากร้านโคตรแซ่บสาขายยโสธรนะคะทุกคน จกไปเลย ไข่เต็มๆกระดอง น้ำจิ้มเขาก็อร่อย
เนาะ ตักเลยพี่น้อง ได้บ่โอ้ยน้องมึง ดู ดูโอ้ย ได้พี่น้องมาดู
เหมือนกันเลย
นี่พี่น้องมึงดูโอ้ย
เนาะเนาะ
นี่ ใจเลยพี่น้อง มา นี่
เอาออก ปั๊บ แซ่บ
อันนี้ เป็นชายบ้านเฮาพี่น้อง เครื่องละเอียดเป็นชายบ้านเฮา ร่วมกันเบิ่ง
มันค่ะ
พันเบิ่งเฮากำลัง เป็นจั่งใด เพิ่มจังได โอ้กินแต่มันก็สุดยอดจริงๆล่ะ
กินแต่ไข่ก็ฟินละ
โอ้แม่นไข่มันเนาะเปิดตักเนี่ย
มาเดี๋ยวราดให้
ไข่เต็มเลย ปาดพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินมันจะแสบคักเว้ยเพิ่นนี่ ต้องหักไหมตัดให้หน่อย
ครับ
ตัดให้หน่อย
ครับ
กินยากจ้ะพี่น้องแต่ว่าแสบ โอ้โห
ต้องมีกรรไกร
เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องโอ้
ไข่
ไข่ปู สุดยอด
เอาไหมกรรไกรตัดอีก เบิ่งไข่บ้าง ดูไข่
อือหือ
มัน มัน แม่เจ้า มันมาก มันครับ เดี๋ยวป้าตัดให้
เรือหักแล้ว
หักยัง
อืม
หักแล้วเหรอ
หักแล้ว แซ่บจ้ะพี่น้อง
อร่อย พี่น้องมึง ตักเลย ตักเลยนี่ตักใส่นี่พี่น้อง โอ้ยหมดแล้วล่ะใส่เลย เป็นยังไงมาดูกัน
โอ้โห อื้อหือ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
ครับ
อืม
เอาทุกอันนี้ โอ้โหเนื้อเต็มเต็ม โอ้โหพี่น้อง โอ้โห เต็มเลยอ้วน
ขอบคุณค่ะ โอ้ กามปูจ้ะพี่น้อง
เมียมากินพี่น้อง ตักกินเลย
ขอบคุณค่ะ
เมียมากินอันใดที่เมียมากินเราหากินเลยพี่น้อง จะได้กินรส เขากินอิ่มเขาก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ของแซ่บๆให้เมียกิน เดี๋ยวจังเสร็จโอ้โหอ้วน เนื้อเต็มๆเลย ที่เลอะแน่หน่อยพี่น้องบ่น้อยละลายละ เขาแข็งแน่หน่อย
มันจะเนื้อเนื้อเนื้อเต็มมาก
เนื้อเต็มเนี่ย มาพี่น้องมา
เนี่ย เนื้อปู แน่นๆ
ปู
นัวแห้ง แซ่บแฮง
แซ่บเนาะ
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตด้วยจ้ะ ปูมันกินยากจักหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตไปแทะด้านหลังด้วยค่ะพี่น้อง เนื้อแบบเต็มเลย เอา โอเคค่ะ มื้อนี้ก็ ผู้ใดอยากกินเด้อจ้า ทักร้านโคตรแซ่บ ทักร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรได้นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งเพจร้านไว้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ